ใช่โฆษณาให้น้องหนุ่มนี่นี่น้ำแอปเปิลได้จากต้นมาสดๆเลยค่ะ อร่อยหวานเนี่ย เห็นไหม Stop ถึงแล้วค่ะ นี่คือสวนของคนไทย เราที่เขามีสวนแอปเปิลดกมาก แล้วลูกเชอร์รี่ก็จะอยู่อยู่ฝั่งโน้น เดี๋ยวจะพาไปดูหน่อยหนึ่ง ที่เขา นี่คือบ้านเขา แล้วเราจะพาเดินดู สวนเชอร์รี่ ลั่น รถ อยู่ไกลอยู่นะ อ๋อ โน่น ข้างบนโน่น เราจะเดินตรงไหนได้วะ สิพาไปเบิงสวนเชอรี่เขา สิลอดทางใดมันจังสิไปได้ ไปบ่ได้แล้ว เดี๋ยวก็จะไปหาทางเขา เขาจะพาลอดนี่แหละ โอ้ยล่วงเยอะแยะเลย ไอ้นี่เขา รูด เดี๋ยวก่อน เสียบไอ้นี่ก่อน แบตหมด หาทางเข้า หาทางเข้าสวนเชอรี่ ว้าย สายแบตค่อยหลุด เดี๋ยวก่อนเด้อ เสียบแบตก่อน แบตจะหมด เพราะไอ้ขึ้น ไลฟ์กับน้องๆค่ะ เจ้าหนุ่มไม่อยู่บ้านมั้งนี่ เดี๋ยวพวกนั้นเขาจะกินข้าว เราจะพาลอดมาดูสวน สวนเชอรี่ มาแล้วครับ มาแล้ว เกี่ยวอะไรล่ะคะ นี่ ถึงแล้วอ๋อนี่ยังไม่สุก นี่กำลังเป็นดกเลยค่ะ ดูสิเนี่ย นี่นี่ทางนี้สุกแล้ว เป็นพุ่มเป็นพวงเลย นี่ นี่ เดี๋ยวเราจะ พักกินข้าวกันก่อน เราจะพักดูนี่ เราจะพักกินข้าวกันก่อนถึง โอ้ยนี่ อันนี้แล้ว จะชิมดูมัน มันอันนี้หญ้าหรือเปล่า ดูค่ะ นี่คือพวกนี้เก็บได้แล้วเขาจะเก็บเข้าโรงงาน มา เขาจะเก็บเข้าโรงงานกัน แต่เรามา ขอเก็บ ซื้อไปกิน พวกนี้ ดกมาก เดี๋ยวเราลงไปหาเพื่อนก่อน ไปขออนุญาตเขาก่อนแอบถ่ายก่อน ขออนุญาตเจ้าของเจ้าของบ้านก่อน สวนเขาใหญ่มาก อู้ยนี่ นี่หญ้าเอ็นยืดสวยเชียวใบมะเลือ ดูค่ะ ส่อง นี่ดำดำกำกำสุกสุกนูนนูน <laughs> นอนเฝ้าเลยเว้ยมีเปด้วย นี่ค่ะยังไม่สุกเหลือง เขาต้องมี ไอตัวนี้กันนกมากินมาลง อ๋อขยายไม่ได้อีกนี่ โอ้นี่เขาเพิ่งปลูกค่ะ ดูสิขนาดเพิ่งปลูกยัง นี่เต็มเลย นั่นน่ะดกเชียว นู่นขึ้นไปนู่น นี่แบบ ดกมาก ข้างล่างนี่เป็นแอปเปิ้ล อ๋อเขาต่อนอกกระชานออกมาปีนี้แขกเขาเยอะ เขาต่อออกมาอีก
เอารีบกินกินแล้วฝนจะตก
อ้าว
โอ้ย
อันนี้กัน
เฮ้ยไม่ว่า
บ่มีเจ้าของบ้านมาอยู่ติ
เหลือเมื่อวานนี้
เอ้า
เจ้าของบ้านเนี่ยว่าท่านได้เลิกงาน
งานงานใดเจ้าหนุ่มมันก็อยู่นี่
ไปกินกินเลยพี่
เจ้าหนุ่มก็อยู่นี่ แล้วลูกลูกลูกไม่ถามลูกเขาอ่ะ ฮะเจ เอิ้นกันเลยตัว
เอ้ยผู้ใด
เอิ้นหนุ่ม
ลูกมันโทรหาแล้วบอกเดี๋ยวพ่อมาเดี๋ยวป้าป้ามา
โอ้
ก็แหม จะไปโทรแล้วโอ้ยรีบขนาดนั้นเถอะ
รีบตัว เวลาไม่รอถ้า อ้าวทีนี้มาดูลาวตกรถนะคะกำลังหิวข้าวหิวปลากันค่ะ
เดี๋ยวหนุ่มว่าโอ้มาแล้ว
อุ้ย
เย็นมีไงล่ะ
เอยหญ้าเอ็นยืดเพียบเลยมีแต่ต้นสวย
เนี่ยแล้วไอ้อ้วนระวังหก
ๆ ดูค่ะ เพราะว่ามันร่วง
หลายๆอัน
อ่า เขาจะดูแลกันดีมาก นี่คือเขาดอกมัน เวลามันขึ้นแซมกันเยอะๆนี่เขาจะเอาไว้กิ่งละลูกสองลูก แล้ว ลูกมันก็จะสมบูรณ์เนาะ เห็นน้องหนุ่มเขาบอก อันนี้คือสวนน้องหนุ่ม สวนน้องหนุ่ม เดี๋ยวเราจะไปดูว่า อันนี้คือ มีแต่ลูกเขาอยู่ พ่อเขาไปไหนไม่รู้ เจ้าหนุ่มไปไหนไม่รู้
สวัสดีครับไปทำงานไหนมา
เฮ้ย ฮัลโหล <laughs> เป็นไงน้องสบายดีสวัสดีครับสวัสดี ขออนุญาตหน่อยนะ เมื่อกี้ลุยถ่ายเอาหน่อยนึงละ
ตามสบายครับ
อืม
เอาไปแอปเปิ้ลทิ้ง
เด็ดลูกแอปเปิ้ล
ไปไหนมา
แอปเปิ้ล
อ๋อไปเด็ดลูกเอ่อเด็ดดอกมันออกอะนะ
ลูกลูก
อ๋อลูก อ๋อที่เห็นกองกองอยู่พี่นึกว่ามันร่วงไม่ใช่เหรอ
เด็ดทิ้งครับ
เด็ดทิ้ง แล้วเราทำคนเดียวอ่ะ
ป่ามีผมมีน้าแบ่งหน้าที่กันแล้วป้าป้าสามคนครับ
อ๋อ
ป้าป้าเด็ดเขาเด็ดตามนะ
ก็ว่าอยู่ เมื่อกี้เข้าไปว่าจะตะโกนอยู่ว่าหนูอยู่ไหน
ครับ
เราอยู่ไหนว่า
สักเขากลางพลาสติกต้นเชอรี่อยู่
อ๋อ
เป็นไงครับ
มีสุกยัง
มีสุกยัง พันแรกใกล้จะหมดแล้วครับ
นั่น
พันแรกที่ออก อร่อยเลยตอนนี้
ใช่ไหม
อืมเยี่ยม
นี่ไง
เยี่ยม
ก็เพื่อนเขาไม่เคยมาไง
เขาจะมา ได้ได้อีกสองอาทิตย์พี่ก็จะมาอีก เพราะว่าจะมีอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ
เอาไว้หน่อยกันแล้วกัน
โอเคถ้ามาก็
เดี๋ยวก็กินหนวดก็พากันนั่งกิน
ก็ข้านั่งกินข้าวกัน
ข้าวไหม
แล้วเอ่อแฟนไปไหนล่ะนี่
แฟนทำงานครับเขียวทำงาน
อ๋อเขียวทำงาน
นู่นสามทุ่มครึ่งเขาก็เข้าเข้าบ่ายรอบบ่าย
อ๋อ เอาก็กินข้าว
แล้วหนุ่มเพิ่งเพิ่งไอตอนที่พี่มาตอนนั้นยังไม่มีแถวนี้นี่ไอเนี้ย
โอ้ยมีแล้วครับ
จริงเหรอ
มีแล้วครับ
เอ้า
มีแล้ว
เนี่ยแอปเปิลที่เรามาปีนั้นที่มากินข้าวอยู่ตรงกระลอดฉันเนี่ย
นี่จะโดนแล้ว
แม่นบ่เจ๊ใครว่ามันเขาเอาพึ่งปลูก พี่ก็นึกว่าเราเพิ่งปลูกนะแถวนี้เอ๊ะทำไม
มันเด็ดทิ้งข้างบนเด็ดแต่ข้างล่างข้างบนยังไม่ได้เด็ดเลย
ใช่ไหม เออ
เด็ดข้างบน
ฮะ
ได้เข่า
เอาเข้าข้าวตายแล้ว ลืม อาบน้ำลืมบอกไอ้มะเหมี่ยวตักหนูหนูหุงใหม่ด้วย
ถ่ายรูปถ่ายรูปคนกินข้าวก่อน
ตายเลยเมียว
อะไรครับ
หุงข้าวเต็มหม้อเลย
ไม่ได้เอาข้าวมา
เออ
มันข้าวเหนียวไง
กินข้าวเหนียวนั่นแหละ
สวยงาม
ข้าว
พี่ไปยืนตรงนั้นได้แล้วผมถ่ายรูปคนกินข้าว เออจะได้
ถ่ายถ่ายรูปคนกินข้าว
จะได้
สั่งเหมือนสั่งขี้มูก
เอามันลืมเนาะเพราะใดสิอยากลืมเจ้าก็ได้
ดีพี่พรจะมีมาหน่อย พี่
ข้าวเหนียวนั่นแหละ
แล้วพี่ไม่มานั่งจกตรงนี้
นั่งไม่ได้เข่า
เต็มเลยอ่ะข้าวอ่ะ
นี่ก็นั่งหนูก็นั่งไม่ได้
มาหนุ่มกินข้าว
เข่าไม่ได้เลย
ตามสบายนะครับตามสบาย
นั่นไงข้าวข้าวผัดนั่นแหละ
นี่เห็นไหมข้าว
แม่อยู่ไหนตอนนี้
เออ
แม่แม่
ข้าวผัดอันนี้เป็นหม้อเลย
โอ้ป้าใช่ไหมเออนานแล้วไม่รู้จำป้า